ปล่อยให้แม่หน่อยนะ อู้อู้ ละละ อะละ อะละ เล่นแบบใดอะ เล่นแบบพี่นโมล่ะบัดนี้ เอ้า
ได้ทุกท่า
เออ
ได้ทุกท่า ท่าใดได้
คักเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวยสวย เสียงหวานหวานนี่ไม่ยัง เสียงเป็นสาวสิ เสียง
เสียงแตกสาวคือพี่เป้ พี่เป้กับเสียงแตกสาว มาเจอกันเป็นประจำนะคะ แม่ๆ สวัสดีแม่ๆ ที่รักและเคารพทุกท่านนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เดือดลมดีเด้ แป๊ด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 
มื้อนี้ควันโดมาหาเฮ็ดหยัง
มันดอกคะแนนมาให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ ของควานโดนะครับผม ขอให้ร่ำให้รวย มีโชคมีลาภนะครับผม รวยแล้วรวยอีก ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยครับ สาธุ ขอบคุณครับ ฮะ
ฟ้าวแฮง ฟ้าวแฮง
เวลาเดียวกัน
รีบรีบรีบ แดดลมลมตก เธอกระโบกพัดบิน
บ่าวเท่านี้อาบน้ำแล้วบ่
ว่าแม่นเขาไปย่างละติ เขาก็หายเบิดว่ะ บุญชูก็หาย
ไปย่าง
เขาไปแล้วนี่ เต้ามิ่งก็หาย เขาไปปองใดวะ
ตามคนเฮา
เต้ามิ่งหายแล้ว ตามพ่อพริกเบิ่งเขาไปปองใด เขาไปดนละติ
ออกกำลังกาย
อ้าว ไว้ลายกับเตอร์คือได้มาอยู่นี่วะ ฮะ เขาคือได้เอามาไว้นี่ พุ่น พุ่น หน้าศูนย์ติ ไปไกลละติ ไปไกลละติ ไว้เรามาเจอใครพุ่น ว้าย ชุดแม่งก็แท็กซี่แฮงแต่พี่น้อง คือแท็กซี่แฮงแต่ชุดแหม <laughs> เด็กญี่ปุ่นตินั่น โอ้ เด็กญี่ปุ่นมาจากไหนเนาะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยพุ่น โอ้ มาแล้ว มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพื่อนอะ เพื่อนอะ เพื่อนโบกมือบายบายอยู่ ฮัลโหล โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ปี ไปดูตัวอะไรมาปี ไปเบิ่งพี่ปี ไปเบิ่งตัวหยังมา เบิ่งเพิ่นหยัง ป้าดเจ้าคือกาใส่ยางอ้อมบ้าน
ยืมชุดไปลูกสาวข่อยใส่นะเด้อ
เอามาให้พ่อใหญ่เสมยืมใส่ในเป็นหยังจักมือ <laughs>
นี่ได้แต่ไรมา
คอยละงึดเจ้าเลยชุดนี้เจ้าได้แต่ใดมา
ชุดอันไว้น้ำแม่เล็กกี้
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
นะเป็นปีไทยนี่สิกล้า
โอ้ ก็เลยยางอ้อมบ้านเลย โชว์สรีระเลื่อนล่างโอ้ คัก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  มิ่งเอ้ยมิ่ง ปีบอกโอ้ยหนูอยากอายเด้ว่าสัน หนูอยากอายพ่ออ้วนพ่ออ้วนคือกาหนูคือพ่อกล้าใส่ปีว่า สัมพ่อฝนมันตั้งเข้ามาสิตกมันกะบ่ตก <laughs> เนาะพี่ปีโอ้โหโอ้โห คันคันไอ้ยาไอ้ยา ถูหน่อยจ้าถูหน่อยจ้าว่าสัน
บ่าวโตงามคือกัน บ่าวบัวงาม ไป
สิไปตาย
มามา
ชึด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 ตึงตึงอะชึดตึงตึงชึดชึดชึด ว่าบัวงาม
โอ้ยสิมันไปยังพุทธ
จะไปน้ำผู้บ่าวติ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอไปพร้อมน้องมิ่งเบิ้ง ปีกาย่างเฮี้ยงอันพ่ออ้วนบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสาวปีจะตักทายพ่ออ้วนไหมนะคะ สิจำพ่ออ้วนได้บ่สันดิ สาวปีนั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มีแผนแม่นบ่นี่เฮ็ดจังสีนี่อีเท่คนของบุญแม่นบ่นี่ ฮะ มีแผนแม่นบ่ สีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะ ถูเสร็จแล้วนะคะก็จะกลับแล้วค่ะไล่ทำทายแล้วพุ่น ขาวอกโลกเลย คันคันคันปิดปีวะ ได้มองถูดีแล้วค่ะ หายคันแล้วไปต่อได้วะท่าน โอ้ยมันทะนอมันทะนอ อ๋อ เห็ดทางน้ำ อันนี้ดอกอันนี้คือบ่เก็บไว้ลุงมันเหี่ยวเหรอ ดอกทานตะวัน มันเหี่ยวเหรอดิ ตาเก็บในทานตะวันนี่ไง ไปปลูกปองได้มันสิเกิดบ่ ห้อยไว้ก่อนติ ฮะ ไปเราไปหาเพชรจ้าเลย
น้อยเล่นตำดากเลย
เฮ็ดอะเฮ็ดอะสิซอยพ่อกวดแล้ว เออ พี่ปีโบกมือกวัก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 น้องมา เออกวักน้องมาอย่าไปกวนพ่ออย่าไปกวนพ่อ ให้พ่อทำความสะอาดพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเบิงเบิงเบิงเพิ่นใส่เกียร์ถอย มาเด้อมาเด้อมาหาพี่ปีเด้อ มาเด้อมาเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝ่าวเล่นหาเลยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กลัวแล้วมันเหยียบ
เฮ้ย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 หน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่พุ่นพุ่น พุ่นโอ้แม่หน่อยหนาเพิ่นก็ตักใต้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ เออนั่น นั่น ไม่ได้กลัวนะครับ เก่งแล้วโอ้ได้ปากกระดิ่งแขนละตัวเนี่ย ดังป้องแรงป้องแรงป้องแรงเลย พุ่นพุ่นหน่อยหน่อยไหมล่ะ <laughs> สิปีนหาพี่ นั่นนั่น แม่หน่อยหนาเพิ่นก็อยากเล่นน้ำพี่ปีซะแล้ว
จ้า กระดิ่ง
เพชรจ้าเอ้ย เพชรจ้าเอ้ยคือดังดีแท้พุ่นพุ่นพุ่นขึ้นขึ้นค้อนแล้วขึ้นค้อนแล้ว
แน่นอนเลย
ขึ้นค้อนแล้วขึ้นค้อนแล้ว ขึ้นค้อนแล้ว พุ่นย่างหลอดไต่เขาทะโอ้ยพุ่นสัมผัสขาพี่ปี พี่ปีพี่ปี พี่ปีมาตาชายติล่ะ พี่ปีมาตาเล่นครับ ปุ่นปุ่นปุ่นเล่นลัดหนาพี่ปีแม่โอ้โหข้ามขอน <laughs> โอ้ยเป่าแห้ง รีบมากนะคะ วิ่งข้ามขอนเลยวะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา ขึ้นลงขึ้นลงเลยมวนค่ะเลยบัดนี้ สนุกผมเลยครับพูดอะพูดอะ นานไปสวนตูดให้พี่ปีติปันกันกันนะโม่หน่อยเถอะ พุ่นพุ่น ปันกันกันนะโม่หน่อยเลยวะ เค้กพี่เค้กครับ ไอ้ ไอ้พี่ปีก็มักมักในสั่งใหญ่สั่งหน่อยก็ได้ ยันถึงน้อง <laughs> เฝ้าลบออก <laughs> เฮ้ยพูดอะพูดอะโอ้ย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  ห่าวคักแต่ว่า คือห่าวคักแท้พุ่น
เล่นน้ำกันคักเลย
อืม พุ่น พี่ปีก็ยืนซื่ออยู่ให้น้องเล่นจับใบอยู่ เอาแห้งยันมือแรงยันมาอยู่
มันขึ้นมาแต่ตกไฟฟ้าเหลือมันมาจะได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาครับมาครับมาครับ มาครับมาครับมาครับ
เดินมาเปิดฟ้าแจ้งตะกี้นี่มืด
มาครับ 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 เอาขึ้น ง่อย ง่อยขอนหาพี่เลย เออ นั่น
ดินเป็นผงเลย
เออ
ตายยังแดงจบในห้อง
อยู่ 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 พุ่นน่ะ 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 เบิ่ง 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 เบิ่ง
ยังไงจักหน่อย เก็บขยะบ่ได้แล้ว ตับดากจัง
เฮ้ย สูงเท่าพี่ปีแล้ว สูงเท่ากันกับพี่ปีแล้วนี่
เดี๋ยวมันแข็งเลย มันสิดื้อ
สูงเท่ากันแล้วครับ อ้ยา อ้ยา เฮ้ย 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 ตั้ม บ่ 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 <laughs> คือแล่นไวคักแท้ เฮ้ย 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 อ่ะ เต้นให้น้องเบิ่ง เบิ่ง งัดจึง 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 งัด งัดจึง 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 งัด งัดจึง งัด งัดจึง งัด เต้น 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 อ่ะ เต้น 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 เอ้ย เต้น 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 เออ เต้น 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 เออ เออ เต้นให้น้องเบิ่ง เอา เต้น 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 อ่ะ เต้น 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 เออ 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 เต้นจังได๋หันหน้าไปพุ่น โอ้ย หันหน้ามาหาน้องซั่นตั๊ว
เอาไว้มาจากลำหนึ่ง
น้อยๆ ก็อยากเล่นนำพี่เบิ่งเนี่ย แม่น้อยนาก็อยากเล่นนำพุ่น หันหน้าไปหาน้องติ อุ้ย มักแต่หันตูดใส่ตาน้อง ไปกะหานะโมคือกัน หันตูดใส่ตาน้อง โบ้ย <laughs> เสียงแม่
ไปบอกตดใส่ลูกเขาวะ
เฮ้ย ไปตดใส่น้องอีกต่างหากเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า
อยากกินทอด
เออ เอาปล่อยให้แม่น้อยนาตา เออ พุ่น เฮ้ย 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 ไอ้ยา เว้ย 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 น่ารักแท้ว่า เอาตะลันเฮโยไม่กันน่ะ น้อยๆ อยู่กลางวังหนึ่งแม่คือตาฮักแท้
ง่าออกแล้ว
เออ <laughs> ระวังนะ พ่อลือ ง่าออกแล้วนะ <laughs> 2 เดือนง่าออกแล้วนะ <laughs> พุ้นอะ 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 เบิ่ง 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 สิไปกวนพ่อได้บ่นี่
แม่น้อยนะ
นั่น
มากวนเนี่ยพอไปเลยครับพี่
เออ เออ โอ้
ไปนี่ก็ไปบุญนะ
ปล่อย ปล่อย เออ ปล่อยให้แม่หน่อยนะ อู้ อู้ ละละ อะละ อะละ เล่นแบบใดอะ เล่นแบบพี่นะโมล่ะบัดนี้ เอ้า เออ
ได้ทุกท่า
คักเนาะ เอา เบิ่ง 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 นอนเล่นนำน้องล่ะบัดนี้ อ่ะ เออ เออ เฮ้ย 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 เอา เอา ออกมาเร็วๆ เร็วๆ มาขึ้นขี่หลังพี่ปี เร็วๆ เร็วๆ มาเร็ว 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 เงียบ โอ้ย นางงามเอ้ย นอนอ่อนละพุ่น เอา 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 สิเทพอติ หืม นอนตูดตูด